ราศีพฤษภชีวิตมีการเปลี่ยนแปลงมากมายในช่วงเวลานี้ใช่ไหมคะ รู้สึกว่า ราศีพฤษภหลายคนอาจจะรู้สึกหอบๆพอสมควรเลยนะ เพราะว่า ด้วยความที่คุณนะเป็นราศี fixed sign นะคะ fixed sign คือไม่ค่อยชอบการเปลี่ยนแปลงชอบความชิลแต่ช่วงนี้มีความรู้สึกว่าคุณต้องวิ่งอะไรหลายๆอย่าง สุขภาพร่างกายอาจจะต้องการการดูแลและการพักผ่อนเยอะๆนะคะ Take care ดูแลตัวเองดีๆ เพราะว่าการเปลี่ยนแปลงแบบนี้มันใช้พลังงานเยอะสำหรับคนที่ มี energy ที่ไม่ชอบการเปลี่ยนแปลงอะเนาะมันจะรู้สึกว่าสำหรับคุณมันจะเหนื่อยมากกว่าคนอื่นหลายเท่า ซึ่งก็ไม่ได้เป็นเรื่องแปลกนะคะ เปิดไพ่ใบแรกก่อนดูพลังงานของคุณในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะคะ ได้ไพ่สุลต่านเนาะสุลต่านเป็นไพ่ที่ดีมากๆ มันคือไพ่ Emperor นะคะ Emperor และ Emperor เนี่ยก็คือ รู้สึกเซนส์ได้ว่ามันน่าจะเกี่ยวข้องกับพลังงานของพลูโตที่กำลังจะย้ายเข้าสู่ ราศีกุมเนาะจริงๆแล้วถ้าจะถามว่ามันมีผลกับคุณในมุมไหน มันค่อนข้างมีผลกับคุณในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสถานะ transformation อาจจะอยู่ในมุมที่คุณรู้สึกอึดอัดนิดหน่อยเพราะว่า ความรับผิดชอบบางอย่างที่เกิดขึ้นในช่วงนี้หนักหนาพอสมควรแต่คุณพยายามดูแลตัวเองด้วยการไม่เครียดนะคะไม่เครียดไม่ไปกังวลกับสิ่งที่ยังมาไม่ถึงนะแต่คุณรู้แหละว่ามีเรื่องใหญ่ๆรอคุณอยู่ มีเหตุการณ์ใหญ่ๆแล้วก็การเปลี่ยนแปลงแบบ ชีวิตของคุณปีที่แล้วกับปีนี้เหมือนกับเป็นชีวิตคนละคนนะคะบางคนนี่อยู่คนละที่ย้ายที่ย้ายบ้าน ย้ายงานย้ายประเทศนะ พฤษภก็เยอะพอสมควร Five of Staff อะค่ะอย่างที่บอกมีเรื่องของการแข่งขันในเรื่องของการงานนะแต่จริงๆก็คือคุณประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานนั่นแหละ หรืออะไรก็ตามที่คุณตั้งใจทำเอาไว้นะคะตอนนี้ส่งผลมาให้คุณรู้สึกว่ามันประสบความสำเร็จแล้วแต่พอมันเกิดขึ้นจริงๆคุณก็ไม่ได้อะไรนะคุณก็รู้ว่ามันจะต้องได้แบบนี้แหละ มันก็เลยทำให้คุณ อาจจะไม่ได้มี motivation เท่าไหร่ แรง บันดาลใจความกระตุ้นแรงกระตุ้นให้คุณอยากจะทำอะไรมากไปกว่านี้เพราะว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงเยอะอยู่แล้วนะตอนนี้คุณอยากจะชิลและอยากจะอยู่สบายๆ แต่ก็ดูเหมือนว่าไพ่ก็ไม่ได้บอกว่าคุณจะได้แบบอยู่นิ่งๆหรอกนะTwo of Swords มีเรื่องที่คุณยังไม่รู้แต่คุณเองก็ คือไม่ใช่ไม่รู้นะแต่หมายถึงว่า คุณยังได้ข้อมูลอะไรที่ไม่ชัดเจน ถ้าคุณจะต้องทำอะไรสักอย่างในการตัดสินใจบางอย่างอยากให้คุณหาข้อมูลให้ชัดนะคะดูให้ชัด Two of Swords เนี่ยมันเป็นไพ่ของการที่คุณจะต้องตัดสินใจทำอะไรบางอย่างซึ่งเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่หรือเป็นเรื่องใหญ่แต่ สิ่งที่คุณรู้มันน้อยนิดนะคือคนคนหนึ่งถูกปิดตาแบบนี้ค่ะ อาจจะเรื่องของ บางเรื่องมันอาจจะเป็นเรื่องที่เขาตั้งใจหรือคนที่คุณดีลงานด้วยเนี่ยเขาตั้งใจที่จะไม่บอกคุณนะคะแต่ว่ามันไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่นะมันแค่ว่าคุณจะต้องหาข้อมูลให้ได้เยอะๆก่อน แป๊บหนึ่งนะคะทอรัส ชาวราศีพฤษภเดี๋ยวขอดูในชาร์ตของคุณด้วย ในชาร์ตของคุณณขณะนี้ แน่นอนว่ายูเรนัสก็จ่ออยู่ตรงปลายราศีของคุณนะคะกำลังจะย้ายเข้าสู่ ราศี เมถุนแต่ว่าเขาก็ยังไม่ไปแหละเขายังอยู่ที่ตรงนี้ไปจนถึงประมาณอยู่25องศาอยู่ตรงนี้ไปอีกสักประมาณ6เดือนตอนนี้ถ้ามันมีอะไรที่มีการเรื่องที่เกิดขึ้นโดยที่คุณไม่ได้คาดฝันไม่ได้นึกมาก่อนเนี่ย โดยเฉพาะในเรื่องของการเงินเนี่ยก็ ตั้งรับไว้ดีๆกันแล้วกันค่ะมันอาจจะไม่ได้เป็นเรื่องของการใช้จ่ายมันอาจจะเป็นเรื่องรายรับก็ได้นะเพราะมันเป็นสิ่งที่เราคาดไม่ถึงเมื่อคาดไม่ถึงเราก็ไม่รู้ว่ามันมาคือตอนที่มาเนี่ยคุณจะฮะมาได้ยังไงมันจะเป็นอาการนั้นเลยถ้าเป็นเรื่องของการเงินก็เป็นไปได้นะคะโดยเฉพาะ คนที่กำลังมองหาเรื่องของการงานเปลี่ยนงานใหม่หรือว่าต้องการเพิ่มรายได้เนี่ยอาจจะมีเซอร์ไพรส์เข้ามาในช่วงนี้นะคะ ดาวเจ้าเรือนของคุณตอนนี้เนี่ย เขาไปอยู่ในราศีที่อยู่ฝั่งตรงข้ามของคุณก็คือเขาไปอยู่ในราศีพิจิกแต่เดี๋ยวเขาอาจจะย้ายนะคะอยู่ตรงนี้ไม่นานหรอก เขาอยู่ที่ไหนก็อยู่ประมาณ 3-4 อาทิตย์แต่ด้วยความที่เขาอยู่ในราศีพิจิกในช่วงเวลานี้มันอาจจะมีเรื่องของความรู้สึกหรืออารมณ์ที่ มีเรื่องลึกๆในใจที่คุณยังบอกใครไม่ได้เนี่ยมันกลับมาที่ไพ่ใบนี้ มันอาจจะเป็นตัวคุณก็ได้ที่ตอนนี้มันมีเรื่องที่คุณไม่สามารถเปิดใจเล่าให้ใครฟังหรือว่า มีบางเรื่องที่มันอาจจะอยู่ในใจคุณคนเดียวตอนนี้ซึ่งมันทำให้อึดอัด แต่เมื่อถึงเวลาคุณอาจจะต้องเปิดอกพูดคุยนะคะโดยเฉพาะถ้าเป็นเรื่องที่คุณจะต้องคุยกับคนรักหรือคนที่สำคัญในชีวิตของคุณบอกเขาไปเถอะค่ะเพราะว่า มันจะได้ช่วยกันคิดนะคะบางทีคุณคิดคนเดียวมันทำไม่ได้มันได้ไพ่อันนี้มาอีกอะ Five of Cups มันตกแตกนะคะถ้วยตกแตกไปแล้ว3ใบ ข่าวดีก็คือคุณยังมีอีก2ใบอยู่ถ้ามันมีอะไรที่เป็นความผิดหวังหรือว่าเป็นอะไรที่ไม่ได้อย่างใจนะคะมันอาจจะเป็นสิ่งที่คุณคาดหวังไว้เยอะๆอยากได้อะแล้วมันไม่ได้อะ อยากให้คุณรู้ว่าจริงๆสิ่งเหล่านั้นมันอาจจะไม่ได้เป็นสิ่งที่เหมาะกับคุณที่สุดแค่เรามีความรู้สึกอยากได้ไม่ได้หมายความว่าสิ่งนั้น มันจะพาเราไปหรือว่ามันจะเป็นสิ่งที่เหมาะกับเรานะคะคุณยังมีถ้วยอีก2ใบที่มี เครื่องดื่มอุ่นๆอยู่ในถ้วยนะคะพร้อมที่จะเสิร์ฟ แต่ว่าเราเลือกที่จะไม่มองเราจะไปสนใจแต่เรื่องที่มันผ่านไปแล้วหรือว่าเรื่องที่เราทำอะไรไม่ได้แล้วบางทีไพ่ใบนี้แค่จะมาบอกคุณว่า โฟกัสกับปัจจุบันดีกว่าการโฟกัสกับปัจจุบันไม่ได้หมายความว่ามันจะทำให้เกิดอะไรขึ้นแต่การอยู่กับปัจจุบันมันเป็นสภาวะที่ทำให้คุณทำทุกอย่าง ได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น นึกออกไหมคะมันไม่ใช่รางวัลนะการที่อยู่กับปัจจุบันนะมันไม่ใช่ผลนะคะมันแค่เป็นการทำให้คุณโฟกัสอยู่กับสิ่งที่ทำได้จริงๆจับต้องได้จริงๆบางทีไพ่ใบนี้ก็อาจจะมาบอกกับพฤษภว่าการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นก่อนหน้าไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม มันอาจจะเป็นสิ่งที่คุณรู้สึกว่ามันเฟลอะแต่มันก็ไม่ได้อยู่กับคุณนานแล้วก็ยังมีสิ่งดีๆอยู่ใกล้ๆคุณคนที่รักคุณห่วงใยคุณนะคะคุณได้ไพ่ Son of Swords เหมือนกันกับคล้ายๆกันกับราศีเมษนะแสดงว่าการเปลี่ยนแปลงของชาวราศีพฤษภยังไม่จบแค่นี้อาจจะต้องมีเรื่องของการที่คุณจะต้องวิ่งอีกเรื่องของการเดินทางนะคะการเดินทางไกลการเดินทางต่างประเทศนะ แล้วก็เรื่องของการเปลี่ยนงาน เรื่องของการเปลี่ยนงาน ถ้าคุณ กำลังจะเปลี่ยนงาน มีโอกาสที่คุณจะได้งานที่ ต้องมีความรับผิดชอบมากขึ้นมีการแข่งขันมากขึ้นมันจะต้องทำให้คุณมีความคุณต้องพัฒนาตัวมากขึ้นอะ จะชิลแบบเดิมคงไม่ได้แล้วนะคะคงไม่ได้แล้วแต่มันจะพามาซึ่ง ประสบการณ์แล้วก็ความสามารถแล้วก็พัฒนาให้คุณเติบโตขึ้นนะสิ่งที่ต้องบอกคุณนิดนึงคือทุกครั้งเลยที่เปิดไพ่ Eight of Swords เนี่ยส่วนใหญ่ตอนนี้สิ่งที่คุณมองตัวเองมันเป็นการมองตัวเองที่ไม่ได้มองตามความเป็นจริงคุณค่อนข้างจะมองตัวเองในแง่ลบเกินไปนิดนึงนะคะสิ่งที่จะบอกคุณก็จะบอกคุณว่าสิ่งที่อารมณ์ความรู้สึกของคุณที่มันเป็นแง่ลบอ่ะมันก็จะเป็นอารมณ์ชั่วคราวแหละ แต่ถ้าเรายังคอยมองตัวเองในแง่ลบ เรายังรู้สึกว่าตัวเองไม่เก่งพอไม่ดีพอไม่รักตัวเองมากพอรู้สึกมีความวิตกกังวลตรงนี้คุณน่าจะต้องหาวิธีการในการจัดการความรู้สึกและอารมณ์ของตัวเองนะคะ คุณมีสิ่งที่หวังที่ใหญ่รอคุณอยู่นะคะ คือเป็นสิ่งที่คุณต้องการทำให้เกิดขึ้นเป็นภาพใหญ่อย่าลืมภาพใหญ่เนาะต้องถอยออกมาดูภาพใหญ่ตอนนี้เรื่องจุกจิกหยุมหยิมที่มันทำให้คุณหงุดหงิดไม่สบายใจเนี่ย จะบอกว่าทิ้งไปได้ก็ทิ้งนะคะทิ้งไปได้ก็ทิ้งเพราะว่ามันมีโอกาสของการแข่งขันโอกาสของการที่จะได้เติบโตโอกาสของการที่จะได้มีความก้าวหน้ารอคุณอยู่แต่อาจจะต้องเหนื่อยนิดนึงนะคะพฤษภ เป็นความเหนื่อยที่คุ้มค่า โดยภาพรวมนะคะจากไพ่นะอยากให้คุณดูแลความรู้สึกและจิตใจและความวิตกกังวลของคุณหาวิธีการจัดการยังไงก็ได้นะคะมันมีวิธีการเยอะแยะการฝึกลมหายใจการดูแลเรื่องของการเคลื่อนไหวกล้ามเนื้อก็ได้นะคะจากเอาแบบตำราเลยเนาะ หรือว่าการทำสมาธิภาวนาแต่บางคนเนี่ยมันก็ไม่ได้เหมาะกับเหตุแบบใดแบบหนึ่งนะบางคนชอบการเคลื่อนไหว สำหรับคุณอาจจะเป็นเรื่องของธรรมชาติการอยู่ใกล้ชิดกับธรรมชาติการออกไปเดินใน สวนสาธารณะที่มีต้นไม้ที่ grounding ก็ใช่นะคะ grounding การอยู่กับพื้นดิน เพราะว่าคุณเป็นพฤษภเนาะพฤษภเป็นธาตุดินบางทีคุณอาจจะต้อง อยู่ใกล้กับธรรมชาติให้มากขึ้นนะคะเดินเท้าเปล่าในผืนหญ้ามากขึ้นนะคะ grounding ตัวเองเยอะๆโดยภาพรวมเนี่ย ถ้ามองอ่ะคือพลูโตเนี่ยเขาอยู่ในเรือนที่ 9 มาก่อนสำหรับคุณ การเรียนรู้ของคุณเนี่ยจบแล้วตอนนี้คือการลงมือปฏิบัติ แค่ว่ามันเป็นรอยต่อนะคะตอนนี้พลูโตกำลัง น่าจะประมาณวันที่ ขอเช็คนิดนึงนะคะ พลูโตจะเข้าสู่ราศีกุมซึ่งเป็นเรือนที่10ของคุณ ในวันที่19ตั้งแต่วันที่19พฤศจิกาเป็นต้นไป เรื่องของการงานจะมีการเปลี่ยนแปลงแบบ transition เลยอาจจะเป็นได้ว่างานนั้นไม่ใช่งานที่คุณเคยทำมาก่อน หรือเป็นงานแบบที่เปลี่ยนบุคลิกภาพหรือเปลี่ยนตัวตนของคุณไปเลยอย่างที่บอกคุณได้ไพ่ Emperor ค่ะมันเป็น energy ของดาวพลูโตใน feeling นี้นะคือ การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้แล้วก็เป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่โดยเฉพาะในเรื่องของการงานลองมาดูกันนะคะใครมีคอมเมนต์อะไรไว้เรื่องงานมีการเปลี่ยนงานแน่นอนนะแล้วก็ถ้าคุณรองานอยู่ก็มีโอกาสได้งานแน่นอนแล้วที่สำคัญที่สุดงานนี้มันจะเป็นงานที่สร้างความมั่นคงต่อเนื่องไปในชีวิตคุณเป็นระยะยาวเลยนะมันอาจจะไม่ได้วันนี้พรุ่งนี้แต่อาจจะเป็นปีหน้าก็ได้ ใจเย็นๆนิดนึงเพราะว่ามันเป็นการเปลี่ยนปรับโครงสร้างนะคะพลูโตเนี่ยอยู่ในราศีไหนเนี่ยอยู่20 ปีสิ่งที่คุณกำลังจะเจอมันเหมือนกับสิ่งที่ ราศีเมษเจอมาก่อนนะคะ ทุกครั้งที่เขาอยู่ในราศีไหนเช่นเขาอยู่ในราศี มังกรเนี่ยมันจะอยู่ของคุณเนี่ยมันจะเรื่องของการเรียนรู้การศึกษาการพัฒนาตัวเองนะคะแต่ยังไม่เคยได้ลงมือทำอย่างแท้จริงยังไม่เคยได้แบบ คือยังไม่ได้ลงสนามจริงว่างั้นเถอะคุณอยู่ในสนามซ้อมมาพักหนึ่งแล้วตอนนี้ โดดเด่นมากนะคะพฤษภหลายคนที่รู้จักเนี่ยอยู่ในจุดของการเปลี่ยนแปลงลักษณะนี้นะคะ การงานเด่นมากบอกเลย นอกนั้นไม่มีอะไรพฤษภก็ใจเย็นๆนะคะบางทีคุณอาจจะต้องรอ ถ้าคุณรอในเรื่องของ การเปลี่ยนแปลงคือเดี๋ยวพฤหัสเนี่ยเขาตอนนี้เขาอยู่ในเรือนที่2ของคุณ การเงินของชาวพฤษภเองเนี่ย ประกอบกับเดี๋ยวยูเรนัสจะย้ายราศีด้วยเนี่ยการเงินอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะแต่อาจจะต้องรอเวลานิดนึงแต่เรื่องการงานโดดเด่นมาก สิ่งที่จะต้องฝากไว้ก็คือทัศนคติและความคิดที่คุณมีกับตัวเองนะคะหรือความรู้สึกคอยจับความรู้สึก ที่มันความรู้สึกที่มัน negative นะคะหรือความรู้สึกที่มันดิ่งดิ่งเนี่ย ตามให้ทันเห็นให้ทันรับรู้ให้ทันนะคะ ก็คือเห็นมันอย่าปล่อยให้มันนำชีวิตคุณนะคะประมาณนี้ชาวพฤษภขอให้คุณพบกับความสุขความรักและแสงสว่างค่ะ